สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแชร์ทริควิธีการทำความสะอาดกล้องตามฉบับบริษัทกล้องมือสอง ดอทคอม สูตรนี้นะคะ ผู้ชายทำก็ได้ ผู้หญิงทำก็ดี อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ก็มีไม่กี่อย่างเลยค่ะ อย่างที่หนึ่งแปรงสีฟันที่ใช้แล้ว แปรงก็จะบานๆหน่อยนะคะ แนะนำว่าให้เลือกแบบบานๆนะคะ มันจะได้ขัดทุกซอกทุกมุม อย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์น้ำยาทำความสะอาด เราจะไม่บอกนะคะ เพราะสปอนเซอร์ไม่ได้เข้า อย่างที่สามก็คือ อุปกรณ์หลักของเราค่ะ ก็คือกล้องที่เราต้องการทำความสะอาดนั่นเอง เรามาดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เทผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดลงไป หลังจากนั้นตีฟองค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ล้างทำความสะอาดตัวกล้องของเราก่อนค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นี่ค่ะ ขัดไปค่ะ ทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะล้างฟองออกค่ะ ล้างออกทุกซอกทุกมุมนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้กล้องของเราเหมือนใหม่เลย หากลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการทำความสะอาดกล้องติดต่อร้านเรามาได้เลย บอกเลยว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยฟรี